ทิปรันสี่สิบเราเอาไม่อยู่นะครับมันปลิว ต้องแก้เกมโดยการใส่ตะกั่วถ่วงไปหน่อยนะครับให้มันลงถึง อีกาเอ็กนะครับเซนดีนะครับเซนดี
はい、えっと、トシの daiwa トシです。DAIWA Thailand のトシです。はい、今回、えっと、まあ、ご紹介させていただくのが、えっと、まあ、エギング、エギングのゲームを、えっと、紹介させていただきます。ก็โทชินะครับผม ก็วันนี้นะฮะ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับว่าการตกปลาหมึกนะครับ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเอกิ้งนะครับ อ่ะ เอเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะพูดเป็นสองภาษาพร้อมกันนะครับ ภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยนะครับเอต今回では日本語タイ語の両方ともお話しして、えっと、説明させていただきます。まあ、まず最初ですけど、えっと、まあ、reel と rod と、えっと、エギのことですね。はい、reel に関しては、まあ、えっと、僕が今使用しているのがエメラルダス、daiwa のエメラルダスです。それと rod もエメラルダスですね。ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากรอกก่อนนะครับ ครั้งนี้ผมได้ใช้รอกของ daiwa นะครับเอเมราดาสนะครับ แล้วก็คันของเอเมราดาสเช่นกันนะครับそれで、えっと、今回は、えっと、ダブルハンドを利用しております。ก็คราวนี้นะฮะก็ผมก็ใช้เป็น double hand นะครับเออตまあこのシリーズに関してはシングルハンドと、えっと、ダブルハンドがございますけど、まあえっとまあ、人によっての、えっとまあ、好み、それと、えっと、テクニックによって、まあ、違いますね。คือถ้าทำเป็นรุ่นนี้เองเนี่ยก็จะมีทั้ง single hand นะฮะแล้วก็เป็น double hand ด้วย แต่ก็คืออยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละคนด้วยความถนัดของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ครั้งนี้ผมเลือกเป็น double hand นะครับเอ่อそれどうして、えーと、ダブルハンドルかって言いますけど、まあえっと、イカのフックに関してがすごく、えっと、タイミングがほんの瞬間なので、えっと、ダブルハンドだと、えっと、フックするとき手の手も手元の位置がすごく大事となりますので、まあえっとまあ、今回ダブルハンドを使用しました。คือถ้าถามว่าทำไมถึงเป็น double hand นะครับ เนื่องจากว่า double hand เนี่ยจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการที่จะจับด้ามนะฮะจับ ในการที่จะหมุนถ้าหากสมมติว่าเรามีการเขาเรียกว่าเราเอ่อหมึกมันกินแล้วอะครับ อ่า ทีนี้เองเนี่ยก็ตัว double hand เองเนี่ยก็เพิ่มโอกาสในการที่จะจับ hand ได้อย่างมั่นคงได้นะครับ
กว่ากว่า ช็อตแล้ววันนี้หมึกช็อต มันมากนะครับบอกได้เลยว่ามันมากครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ไซส์เล็กๆหน่อย <laughs> ยังไม่เจอไซส์ใหญ่ๆนะครับวันนี้ โอ้โห
โอ้ยเต็มหน้าเลย
นี่นะครับ
ชั่วโมงนี้เป็นเป็นนาที
それと、えっと、今回ちょっと、えーっと、まあ、エギなんですけど、えっと、ティップランっていうエギを僕は今回使用してます。これはよんじゅうグラムですね。ครั้งนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นวิธีการตกแบบ tip run นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สี่สิบ กรัมโดยประมาณนะครับ เอ่อตัวเอกิงに関して大きくパターンがふたつパターンあります。ก็เอ่อเวลาตกปลาหมึก egging นะฮะก็จะมีหลักๆอยู่สองแบบใหญ่ๆเลยสองแบบใหญ่ๆนะครับ一つ目はキャスティング、二つ目は tip run っていうことですね。เอ่ออย่างแรกนะครับก็จะเป็น casting นะฮะ casting แล้วก็เป็นเอ่อ tip run นะครับそれでえっとキャスティングと tip run はどうやって違うのかって言いますけど、キャスティングに関してはその名前通りにキャスティングで、えっと、遠く遠く投げて遠く投げて、えっと、エギの方がすぐすぐ沈む、沈むよりも、えっと、少々多少、えっと、フォールドしてフォールドしてフォールドして少、少しずつ落ちるっていう感じですね。คือคำว่า casting อะครับคือ casting มันก็บอกอยู่แล้วนะครับคือเป็นเขวี้ยงนะครับเขวี้ยงไปที่ไกลให้ไกลที่สุดนะครับหรือเขวี้ยงไปทางชายฝั่งนะฮะแล้วตัวเอกิตัวโยเองอะครับมันจะเป็นลักษณะค่อยๆจมไม่ใช่จมเร็วมันจะค่อยๆจมค่อยๆจมเพื่อให้แบบเขาเรียกว่ามันมีการว่ายเกิดขึ้นนะฮะมันมีการว่ายเกิดขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการหมุนหมุนกลับมาหมุนกลับมานะครับ
อุ้ยสองตัวพี่อ๋อตัวเดียว อุ้ยได้เหมือนกัน
จับอยู่ตั้งนานเมื่อกี้ ไม่รู้จะเอามือไหนหมุน
それで、えっと、まあ、daiwa で今使用しているのが、えっと、キャスティングで、えっと、結構人気なのが、えっと、はちフィートろく、はちフィートさんの、えっと、エメラルドシリーズですね。คือแนะนำว่าจะถ้าเป็น casting เนี่ยแนะนำก็คือแปดฟุตสาม แปดฟุตหกนะครับ เนื่องจากว่ายิ่งยาวเท่าไหร่นะฮะก็ยิ่งออกมีโอกาสตีไกลไปได้มากเท่านั้นนะครับそれと、えっと、ふたつめなんですけど、 tip run に関しては、 tip run は、えっと、本当に、は、えー、より早く沈む。で、えっと、海の底まで、海のボトムまで、えっと、より、より、えっと、早めに落ちていくっていう、えっと、ゲームなので、えっと、重みとかも、えっと、エギの重みとかもすごく大事になりますね。えー、ก็คือ tip run เองเนี่ยเป็นการตกปลาตกปลาหมึกแบบลักษณะที่ว่าเราต้องไปถึงก้นทะเลให้เร็วที่สุด ไวที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องของน้ำหนักที่มากมากขึ้นมากขึ้นนะฮะえー、そうですね。えっと、 tip run に関してなんですけど、より早く沈めて、沈む、沈んだ後、えー、そのから、それから、えっと、アクションを、えっと、利用したりして、こういうふうにすごく、えっと、より早く沈んで、それから、えっと、ボトム、ボトムまで落ちた瞬間に、またアクションをしながら、えっと、まあ、リトリーブして、それから、えっと、フォールドして、それから、えっと、また、えっと、リトリーブ、で、フォール、リトリーブ、フォール、それと、またもう一回流す。っていうことを繰り返してさんかいぐらいからえーと、さんかいぐらい繰り返して、えーと、また全部巻き戻すっていう流れですね。 Tip run เองนะครับก็จะเป็นคล้ายๆออกจะคล้ายๆ jig นิดหน่อยนะครับโดยที่ให้โยของเราอะครับไปถึงก้นทะเลให้ก้นทะเลเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเก็บสายเพิ่ม action เก็บสายนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ว่าขึ้นขึ้นแล้วก็ค้างไว้สักครู่หนึ่งนะฮะก็สร้างค้างไว้สักครู่หนึ่งหลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะครับ action ขึ้นขึ้นแล้วก็ค้างไว้สักครู่หนึ่งทำแบบนั้นประมาณ สามถึงสี่ รอบนะฮะก็หลังจากนั้นก็เราก็เก็บสายใหม่แล้วก็หย่อนไปใหม่อีกรอบหนึ่งทำแบบนั้นสัก สามถึงสี่ รอบผมแนะนำให้เปลี่ยนหมายนะครับผมก็จะเป็นลักษณะสองแบบนี้นะครับก็ที่แบบกว้างๆใหญ่ๆเลยนะฮะสำหรับ tip run เองนะฮะก็จะมีตัวคันเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องคันยาวนะครับก็ถ้าเป็นของ Daiwa เนี่ยจะเป็น boat นะฮะก็จะมีก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะฮะเจ็ดฟุตสองนะครับมันจะมีสองรุ่นนะฮะมีหกฟุตหกกับเจ็ดฟุตสองนะครับ
เลยพี่
โอ้พี่คิ้วรัวๆเลย
สามตัวแล้ว
คิ้วแกล้งกันเหรอ
หย่อนลงไปหน้าดินเคาะ ที่ปล่อยค้างไว้หมึกมันจะจับช่วงนี้
ขึ้นมา
ที่
อุ้ย
เหยื่ออยู่เฉยๆ
พี่บาส
ถ้าไม่จับจะเคาะไปสอง
อืมอืมอืม
อ๋อเถียงเถียงเถียง
ทีเลย
บุช มันก็
จูงมาจูงมาจูงมา
มันก็ไม่ได้ตัวใหญ่
ไม่ใหญ่หรอก
Tip run に関してなんですけど、えっと、キャスティングよりも、えっと、より早くボトムまで、えっと、沈、沈み込む、沈込むので、えっと、そんなに長さとかは、えっと、追求しないですので、えっと、まあ、のやり、えー、なるべく短め。で、今回僕が使用しているのが、えっと、ななフィートにですね。それと、えっと、もう一つ daiwa のシリーズなんですけど、エメラルダスの、えっと、ボートっていうシリーズで、えっと、ふたつの、えっと、長さがあって、えっと、ななフィートに、それと、えっと、ろくフィートろくになっております。そうですね。えーっと、まあ、今回僕も、僕使用してるのがななフィートになので、えーっと、まあ、時々キャスティングもできるんですけど、まあ、メインとしては、えーっと、メインとしては、 tip run ですね。まあ、えーっと、しゃくりなんですけど、しゃくりに関しては、まあ、人のテクニックによって違いますけど、えーっと、まあ、大体、アクションするためにはしゃくりっていう言葉があります。คือในการตกหมึกเองนะครับ ในการตกหมึกเองก็เอ่อจะเป็นลักษณะ action การสร้าง action นะครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชาคุรินะครับภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชาคุริชาคุริก็คือเป็นการโยกคันนะฮะโยกคัน มันไม่ใช่เหมือน jig jig ที่ต้องใช้ข้อมือหรือใช้หัวไหล่นะฮะแต่ขณะเดียวกันเองถ้าเป็นการชาคุริเนี่ยเน้นๆก็คือทางทางข้อมือล้วนๆเลยนะฮะเป็นการที่แบบว่าใช้ข้อมือในการที่จะกระชากคันกระชากคันกระชากคันนะครับ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชาคุรินะฮะเพราะฉะนั้นถ้าในการตกปลาเอ่อตกปลาหมึกนะฮะตกปลาหมึกเอกิเอกิงเอเอกิ้งนะฮะก็ถ้าเจอคำว่าชาคุริไม่ต้องตกใจนะครับมันคือวิธีการเขาเรียกว่าวิธีการ jig แบบ ตกหมึกนะครับはい、そうですね。えっと、まあ、エギングゲームに関しては、しゃくりっていう言葉が出てきますので、まあ、大体ジギングとしてはジ、ジギングのゲームだと、えっと、まあ、ジギングっていう言葉も、えっと、同じ、まあ、一方、一方になりますので、えっと、エギングゲームで、ゲームでは、しゃくりっていうのが、えっと、まあ、しゃくったり、しゃくったり、そのエギを動かし、アクションをち、アクションを作って、えっと、より、イカを吸い込んで食べさせるようにします。อ่านะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตกปลาหมึกวิธีการอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็ผมเชื่อว่าจะมีเอ่อ tester ญี่ปุ่นนะฮะก็คอยคอยแนะนำเรื่องราวแบบนี้นะฮะวิธีการเทคนิคไงก็คือลองให้ได้ลองให้แฟนนักตกปลาแฟน Daiwa นะฮะได้ติดตามช่องทาง Daiwa ด้วยนะฮะเอ่อก็ถ้าของ Daiwa เองเนี่ยที่จะเป็นโปรดังๆ ก็จะเป็นโปรยามาดะนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับはい。えっと、まあ、テクニックに関しては、日本語方が、えっと、日本語方がご存知の方であれば、えっと、Daiwa、Daiwa テス、Daiwa テスターの、えっと、山田、山田、山田テスター、山田っぴさんが、えっと、いろいろ動画を、動画を、えっと、案内してますので、えっと、それをご参考にしてお願いいたします。โอเค นะครับผม เดี๋ยวไปตกปลากันต่อนะครับ
ทริปนี้นะฮะทริปตกหมึกนะครับสำหรับลูกเพจที่ได้แจ้งพวกเรานะฮะว่าตอนนี้ช่วงนี้หมึกออกนะฮะหมึกลงนะก็เราก็ได้มาประมาณนึงเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าสภาพอากาศกับคลื่นใต้น้ำค่อนข้างแรงนะฮะก็คือแล้วก็ระหว่างการตกปลาเนี่ยฝนค่อนข้างตกด้วยแล้วก็คือมีเขาเรียกนะมีไม่ใช่เชิงอุบัติเหตุนะฮะก็มีปรากฏการณ์ที่ว่าไฟช็อตด้วยนะฮะก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เรื่องของประจุไฟฟ้าที่ทำให้จะทำให้เอ่อเกิดฟ้าผ่าอย่างนี้เป็นได้นะซึ่งก็อันตรายต่อเขาเรียกชีวิตและทรัพย์สินของทุกคนนะฮะก็เลยตัดสินใจที่ว่าเรายุติเราเราเราจบทริปแค่นี้กันก่อนนะครับอ่ะสำหรับนะฮะก็เซตอุปกรณ์ครั้งนี้นะฮะก็จะมีทั้งอิเมราดาร์นะฮะแล้วก็เป็นอิกะ X นะฮะเป็นคันใหม่ที่เราจะจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับก็เหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็เรามาอยู่ที่ที่ชลบุรีนะครับใกล้กับกรุงเทพนะประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนะโดยประมาณแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากร้านเอวา fishing นะครับโดยตโดยไต่บาสนะฮะนำผาและพวกเรามาในการทริปครั้งนี้ด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้สำหรับแฟนๆนะฮะแฟนๆ Daiwa Thailand นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็รวมถึงถ้ามีอยากมีหมายไหนมีหมายไหนที่อยากให้เราไปอยากให้เราแนะนำหรือมีมีหมายที่แบบว่าแนะนำให้พวกเราได้ไปนะฮะก็แจ้งพวกเรามาได้นะครับเดี๋ยวเราพวกเราก็จะไปลุยกันเลยแล้วก็จะทำคลิปเอ่อ adventure หลายๆแบบหลายๆแบบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook Thailand หรือว่าจะเป็น Instagram Daiwa Thailand นะฮะ YouTube Channel Daiwa Thailand นะครับผมแล้วก็ อมีการแล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆนานาผ่าน Facebook ได้นะครับผมอ่าอย่าลืมนะฮะว่าใช้อุปกรณ์ Daiwa ก็รบกวนใส่ แฮชแท็ก Daiwa Thailand ด้วยนะครับผมอ่าก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งกันนะฮะแต่ขณะเดียวกันเองฝั่งฝั่งตอนนี้ฝนตกหนักนะครับเราก็เลยเกรงว่าเราไม่สามารถจบทริปนี้ที่ฝั่งได้นะฮะก็ขออนุญาตบนเรือนี้นะครับผมอ่าทีนี้ก็เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ทริปหน้านะฮะก็วันนี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย